อันนี้เดี๋ยวจะทำตึกนะคะ สีชมพู แล้วก็จะใช้เป็นหน้าต่างสีฟ้านะคะ เราก็จะใช้วิธีการพับกระดาษเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ตัดกระดาษ นี้นะคะ มันอาจจะไม่ไม่สูงเท่ากับต้นไม้นะคะ เพราะว่าเวลาเรามองเนี่ยต้นไม้จะอยู่ใกล้แล้วก็ตึกจะอยู่ไกลกว่านะคะ เพราะนั้นเราก็ตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะทำเป็นตึกข้างๆได้นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดข้างนี้มันมีอยู่แค่นี้อีกข้างหนึ่งมันก็จะต้องเท่ากันนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กระดาษอันนี้นะคะ ไปวัดทาบกับแผ่นใหญ่นะคะ แล้วก็ตัดออกมาได้เลยอ่าพอตัดออกมาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เราก็ประกอบกันก่อนนะคะ ก็จะให้อยู่ประมาณนี้ ให้มันเท่าๆกัน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดกาวเลยค่ะ
คุณครูครับผมอนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ ครับ ติดกาวข้างหลังนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้างหลังมันสีขาวนะคะ เราก็จะต้องหันด้านที่เป็นสีออกมานะคะ อ่า ประมาณนี้ เสร็จแล้วหน้าต่างตรงนี้เราก็จะตัดเป็นสีฟ้านะคะ ตัดกระดาษสีฟ้า แล้วก็พับกระดาษขึ้นไปประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก่อน คลี่ออกมา แล้วก็ตัดกระดาษพับครึ่งนะคะ พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆชำนาญแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กรรไกรเข้าไปตัดตรงกลางแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถตัดให้มันเล็กลงได้นะคะ อ่าโอเค ทีนี้กระดาษพอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาติดตรงนี้เป็นหน้าต่างข้างบนนะคะใช้สีฟ้านะคะ ติดเป็นหน้าต่างจะเล็กจะใหญ่ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ เพราะว่าเด็กๆของเราเป็นแค่เด็กอนุบาลสามนะคะ อ่า แล้วก็ติดไปเรื่อยๆค่ะ ติดหน้าต่างไปเรื่อยๆ มีหลายชั้นนะคะ ตึกมีหลายชั้น ติดฝั่งนี้ด้วย ติดฝั่งนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของประตูที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กระดาษสีอื่นนะคะ ครูก็ใช้ สี น้ำตาลนะคะ ตัดออกมาประมาณหนึ่ง แล้วก็แบ่งออกเป็นสามส่วนเพื่อที่จะใช้ทำประตู นะคะ ติดกาว ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ติดประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ติดประตูอีกฝั่งหนึ่ง โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ